เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaskKitten กันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการเดิมนะครับที่คุณเคยรายการแกะกล่องมาโม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มี Rg Rx-78 2 นะครับหรือว่าเวอร์ชั่น 2.0 นะครับที่คุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้นะว่ามีใครรออยู่หรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากหายไปนานนะครับถ้าสังเกตเนี่ยตรงนี้ผมกลายเป็นโต๊ะคอมไปแล้วนะครับต้องยกคอมขึ้นด้วยกว่าจะถ่ายคลิปได้เนี่ยคือช่วงที่หายไปนะครับมันไม่มีโต๊ะที่จะรีวิวของเล่นจริงๆนะครับก็เลย ห่างจากการรีวิวไปนานเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับก็ <laughs> กลับเข้าเรื่องแล้วตัวนี้นะครับ มันก็มาได้ตรงจังหวะที่ผมอยากรีวิวพอดีเลยนะครับเพราะว่า 2.0 เนี่ยเพิ่งออกได้ไม่นานนะครับจำได้ว่าออกประมาณเดือน 10 เดือน 11 ประมาณนี้แหละ ตอนที่ผมรีวิวเป็นเดือน 12 นะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไนท์จากช่อง Overnight ด้วยนะครับที่เขาต่อแล้วก็เอามาให้ยืมรีวิวนะครับถ้าอยากติดตามพี่ไนท์ก็เข้าไปได้เลยนะครับ TikTok แล้วก็พิมพ์คำว่า Overnight นะครับYouTube น่าจะมีอยู่นะครับสำหรับช่องของพี่ไนท์นะครับแกนี่เอาหมดเลยนะครับกันดั้มหมูหมากาไก่แกกินหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ Rg Rx-78 เวอร์ชัน2 กันก่อนเลยนะครับผมโอเคไป โอเคก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับกันพาของ Rx-78 นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆนะครับข้อมูลโดยย่อของกันดั้ม Rx-78 กันนะครับปู่กันดั้มปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ Mobile Suit กันดั้มนะครับออกฉายในญี่ปุ่นครั้งแรกวันที่ 7 เมษายน ปี2522 ครับนับเป็นอนิเมะเรื่องแรกของหุ่นยนต์ต่อสู้แนว real robot นะครับผู้ขึ้นขับนะครับนั่นก็คืออามุโรเทสโตแฮ่อามุโรเลแฮ่ถูกแล้ว นี่ปวดฟันอยู่มานั่งขำตัวเองหรือเป็นเทพหยองของเรานั่นเองนะครับ Rx-78 นะครับเป็นหุ่นที่พัฒนาขึ้นในโปรเจกต์ V นะครับของสหพันธ์โลกนะครับซึ่งมีไว้ต่อต้าน mobile suit ของฝั่งซีออนนะครับระบบที่ใช้ก็จะเป็นระบบ Core Box นะครับซึ่งใช้ยานขับไล่ FFX7 Core Fighter นะครับในการควบคุมกันดั้มตัวนี้นะครับแล้ว Rx-78 เนี่ยก็ยังมีทั้งงานประกอบนะครับหรือจะไม่ใช่งานประกอบก็ตามนะครับมีเยอะแยะเลยซึ่งพูดได้ว่ามีทุกเกรดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น SD HG RG MG PG Mega Size Mega Robot Metal Robot <laughs> Metal Build นี่เรียกว่ามีหมดเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ Rx-78 นะครับมีการปรับโมเดลหรือมีการดีไซน์ใหม่ เกือบ จะพูดว่าไงเกือบสัก 5 ปี 10 ปีนะครับจึงทำให้ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะคงความคลาสสิกแล้วการปรับลุคให้มันทันสมัยนะครับเลยทำให้ครองใจใครหลายๆคนจนถึงทุกวันนี้นะครับผม โอเคครับหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลโดยย่อของ Rx-78 นะครับเมื่อยไหมโดยย่ออะไร <laughs> อันนี้อะไรอีกเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องของเจ้า RG เวอร์2กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน 3 2 1 วืด ไม่มีอะไรเลยนอกจาก decal เราเล่นผมเอาไว้ทุยเอามาไว้นอกกล่องแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูตัวกล่องเล็กน้อยนะครับว่าตัวกล่องมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเนี่ย Rx-78 ตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเราจะไม่ได้อธิบายอะไรกันเยอะแยะนะครับ เพราะเนื่องจากเอาจริงเวลาไปร้านกันดั้มก็คงยืนดูกันจนตาแฉะอยู่แล้วล่ะสำหรับกล่องโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ท่า action สวยมากครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูชิ้นส่วนต่างๆนะครับของ Gundam RG Rx-78 กันนะครับผมเวอร์2ว่ามีอะไรให้บ้างนะครับซึ่งเอาจริงผมเคยได้เล่นเวอร์1มาบ้างแล้วนะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองเทียบบางอย่างดูให้นะครับ ในเรื่องของมือนะครับ พอๆกันนะครับตัวนี้จะมีมือมาให้ทั้งหมดเดี๋ยวนะ2 4 6ประมาณ7มือนะครับผมที่ตัวนี้ให้มานะครับก็จะมีมือลั่นไกนะครับที่ให้มาแค่มือเดียวนะครับหรือมันให้2มือมา <laughs> พอดีว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ผมต่อนะครับก็เลยอ่ะแต่ว่ามันมี7มือประมาณนี้ จะมีมือแบนะครับแบแบบนี้ อุ๊ยเห็นไหม โทษนะครับเป็นมือแบแบบนี้นะครับให้2มือนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นมือถืออาวุธนะครับซึ่งจะมี2มือเหมือนกันกล้องไม่โฟกัส จะมี2มือเหมือนกันนะครับสำหรับมือถืออาวุธนะครับ แต่อีกมือหนึ่งผมเอาไปถือบาซูก้าอยู่นะครับซึ่งบาซูก้าเนี่ย จะคล้ายๆเวอร์แรกก็คือขยับตรงนี้ได้ แล้วก็ยืดได้นิดหน่อย จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวบาซูก้านะครับผมแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งเราก็จะมีมือเหนี่ยวไกนะครับก็คือนิ้วมันจะอยู่ในไกปืนนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนตัว beam rifle ก็ขยับได้แค่ตัวเป้าเล็งนะครับ แล้วก็ทำอย่างอื่นไม่ได้จริงๆอันเนี้ยเป็นแทบทุกเกรดนะครับก็คือขยับได้ไม่เยอะนะครับส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดูที่โล่นะครับโล่ตัวนี้จะมีกิมมิคเยอะกว่าเวอร์1นิดนึงนะครับ จะพูดว่าไงดี อันแรกเลย คือตัวโล่เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับมันสามารถล็อกกับแขนได้ อันเนี้ยเป็นเกือบทุกเกรดอยู่แล้วนะครับก็คือเนี่ย เอาแขนตัวปู่ยืดขึ้นมานะครับแป๊บนะอันนี้ผมมองที่กันดั้มอยู่นะไม่ได้มองที่กล้อง แล้วก็ล็อกกึกไปนะครับเอ้าแม่งไม่กึกว่ะ เฮ้ยจริงๆมันกึกนะผมลองเล่นมารอบหนึ่งอะพอตอนมันกึกนะครับมันก็จะอยู่ทรงแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแขนล็อกอันต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตดึงก่อนนะครับ ดึงยาก <laughs> ทีนี้ลงล็อกก็ดึงยากอีกเจริญอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับที่หุ่นมันหลุดมันไม่ได้เปี้ยนะครับพอดีมันใส่คอไฟเตอร์ได้นะครับเนี่ย ซึ่งโคตรเจ๋งเลยนะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันที่หลัง โอเคเดี๋ยวพับอันนี้เก็บลงไปก่อนนะครับเนี่ยพับอันนี้ลงเก็บลงไปก่อนแล้วก็มือถืออาวุธนะครับ เอามาถือโล่ได้ นี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับซึ่งเล่นง่ายกว่า RG ทั่วไปนะอันนี้ผมชอบมากก็คือจะมี2อย่างนะครับที่เป็นกิมมิคโล่แทบทุกตัวมีอยู่แล้วก็คือ ที่จับโล่อันนึงแล้วก็ที่ล็อกแขนอันนึงนะครับส่วนต่อไปครับที่ล็อกแขนสามารถหมุนได้นะ ค่อนข้างเจ๋งแล้วก็เคลื่อนลงได้อันนี้ RG กับ MG มีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมมองว่ามันว้าวก็คือตัวใส่ beam นะครับจำได้ว่า ver 1เหมือนจะไม่มีนะเท่าที่ผมจำได้เนี่ย เหมือน ver 1จะไม่มีก็คือ เราถอด beam ข้างหลังของตัวปูนะครับมาใส่ตรงนี้ได้แล้วใส่ได้2อันด้วยนะ <laughs> เจ๋งมากเลยแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่สามารถแงะออกมาได้นะครับแต่ผมลองแงะมาเป็นเกือบ10นาทีแล้วมันแงะ ไม่ไปจริงๆนะครับ ผมอันนี้ขอโทษด้วยแต่ว่ามันแงะออกมาแล้วก็ แนบกับตัว beam ได้นะครับตรงเนี้ยล็อกกึกลงไปเลยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโล่เนี่ยค่อนข้างมีกิมมิคที่เยอะกว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับแล้วถ้าติด decal เนี่ยรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว Rx-78 นะครับแสงเข้าไหมเนี่ย โอเคต่อไปนะครับหลังจากดูพวกบาซูก้าดูโล่แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของปู่กันดั้มบ้างนะครับว่ามันโหดแค่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จุดขยับเนี่ยพูดได้ว่า ถอดแบบ จะพูดยังไงดีถอดแบบ PG มาเลยก็ได้มั้งคือจุดขยับดีมากนะครับดีกว่าตัว MG ที่ผมมีอีกนะถ้าใครเคยดูไลฟ์สด ตอนผมต่อ MG เนี่ย ดีไม่เท่า RG ตัวนี้ผมยอมรับเลย RG ตัวนี้แข็งแรงนะครับแล้วก็จุดขยับเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มาดูที่คอก่อนนะครับ หัวเนี่ยหมุนได้ ซ้ายขวาได้ปกติเลยนะครับเนี่ย เงยหน้าขึ้นไปได้นะครับแล้วเงยได้สุดด้วยนะคุณผู้ชมดูเดี๋ยวให้กล้องโฟกัส เนี่ยเงยได้สุดเลยนะครับแล้วก็ก้มหน้าได้ แต่ ไอ้ตรงนี้จะหลุดนี่ก้มหน้าได้ค่อนข้างเทพเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมชอบตรงนี้มากเลยคือเขาทำดีจัด สำหรับตัว 2.0 นะครับตัวปู่เนี่ยโอเคส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของแขนแล้วกันแขนนะครับดูการขยับ ยกตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับทั้งยวงRG ส่วนใหญ่มันจะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อเทพของมันเลยเนี่ยคือมันแข็งแรงนะครับไม่เปี้ย จุดเทพของมันคือตรงนี้เลยนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือ ขยับได้เยอะตัวเล็กแล้วไม่เปี้ยด้วยโคตรเทพ <laughs> เป็นกันดั้มเกรด god เลยนะครับอันนี้ โอเค แขนยกอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนตรงเขาเรียกอะไรต้นแขนได้นะครับ ตรง arm หมุนไม่ได้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่เหมือนมีลายเส้นอย่างเงี้ยก็หมุนไม่ได้แต่ขยับได้นะครับ แขนหมุนได้ไอ้มือหมุนได้ปกติ ขยับได้ พับได้สุดนะครับ โคตรเทพ ส่วนตัว arm เนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยน่ารำคาญเท่าไหร่นะ ถ้าไปหยิบ MG มาเทียบตอนนี้ MG น่ารำคาญกว่าเยอะเลยนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น <laughs> จะพูดว่าไงสำหรับคนที่ ไม่ได้ซีเรียสกันดั้มตัวใหญ่มากนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ค่อนข้างดี แขนก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนลำตัวนะครับ ลูกเล่นก็มีถอด core fighter ออกมาได้นะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่ core fighter ได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงเหมือนตรงเนี้ยเหมือนจะถอด cockpit ได้แต่มันไม่ได้ถอดได้นะครับ โอเค เพราะว่าจริงๆ cockpit ของตัว Rx-78 มันอยู่ที่ core fighter นี่แหละ แล้วมันก็ดึงออกมาได้นะครับ นี่ดึงออกมาได้ แต่ผมจะพูดว่าไง ไม่อยากกาง core fighter สุดนะครับ มันขี้เกียจอะ จะกางประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ไหนๆปีกมันก็ขยายออกมาแล้วเนี่ย core fighter เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะพูดว่าไง จุดที่มองว่าเปี้ยนิดนึงก็จะเป็นส่วนปีกนะครับ แต่มันไม่ได้สำคัญอยู่แล้วไง เวลาเราพับลงไปก็ปกติ แต่ที่เหลือก็คือแบบฝืดมาเลยอ่ะ คือคุณผู้ชมเล่นได้โดยไม่ต้องกังวลนะครับ ว่า มันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นลำตัวล่างนะครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้ว <laughs> ถอดออกมาแม่งเลย ลำตัวล่างนะครับ กระโปรงนะครับ ขยับได้ step RG เลยนะครับ ก็คือ แยกยกได้นะครับต้องใช้คำนี้ กระโปรงข้างนะครับ ยกได้ไม่มีปัญหานะครับ กระโปรงหลังก็แยกยกได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ดึงออกมาใส่บาซูก้าได้ นี่มันมีตรงที่แงะให้นะครับ ดึงออกมาใส่บาซูก้าได้ ตรงรูนี้ไว้เสียบ Action Base สำหรับคนที่มี Action Base ที่ตัวเสียบอ่ะ สามารถเสียบได้เลยนะครับ ปกติ RG มันจะให้ไอ้ตรงตัวล็อกมาล็อกตรงใต้ไข่กันดั้มใช่ไหม แต่ตัวนี้จะมีรูมาให้นะครับผม ถามว่าเสียบ RPG ยังไงก็ RPG จะมีตรงนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว <laughs> RPG จะมีตรงนี้นะครับ เราก็เสียบลงไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว RPG ติดหลังนะครับ โอเค ส่วนต่อมาครับ มาดูที่ขานะครับ ขายกเนี่ย เวลาฉีกเนี่ย ข้างหลังอาจจะฉีกได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันติดกระโปรงหลังด้วยนั่นแหละ อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือยกท่าเตะได้นะครับ แล้วก็การอ้าขานะครับ <laughs> เดี๋ยวเล่นดีๆก่อน เดี๋ยวของพี่ไนท์บ้าง <laughs> อุ้ย เอ้า อันนี้หลุดนิดนึง โอเค <laughs> เริ่มเหมือนเวอร์หนึ่งละเวอร์หนึ่งก็หลุดง่ายประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมน่าจะไปขยับมันแรงด้วยแหละมันเลยหลุดจริงๆมันไม่ค่อยหลุดอะไรขนาดนั้นนะอ่ะ เนี่ยมันก็จะฉีกได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าฉีกเกินก็หลุดไอ้ตรงไอ้เนี่ยของมันอะชิ้นส่วนก็หลุดแต่เอาจริงๆถ้าเล่นตัวปู่ก็คงไม่มีใครฉีกขนาดนั้นหรอก <laughs> โอเค ขาไอตัวต้นขาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็การหมุนได้เนี่ยไอตรงต้นขาตรงเนี้ยหมุนไม่ได้นะจำได้ว่า เหมือน HG หมุนได้มั้งไม่ชัวร์ ผมไม่ชัวร์ HG นี่หมายถึง HG เวอร์แรกนะครับกล่องละ300กว่าบาทอ่ะอันนั้นน่าจะหมุนได้นะแต่ว่าตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับแต่ว่าสวยโคตรเท่แล้วก็ดูการขยับนี่เกาะเคลื่อนผมชอบ RG ตรงนี้มากเลยเนี่ย ซึ่งสวยมากเลยนะครับไอตัวเนี้ยแบบเทียบกับ MG ผมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยผมอยากได้ตัวนี้มากเลยนะสวยมากตัวนี้ ยกเข่าขึ้นมาได้นะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ไอตัวข้างหลังเนี่ยรู้สึกมันจะดึงตรงนี้ออกมาได้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองดึงนะ ไม่รู้ว่ามันดึงตรงไหนเหมือนกันแต่มันมีลูกเล่นอยู่นะครับตรงไอพ่นอ่ะ สามารถแงะออกมาได้นะครับ ตรงข้อขานะครับก็หมุนได้ ซ้ายขวาปกติแต่หมุน360องศาได้ไหมนี่ โทรไปถามพี่ไหนก่อนได้ไหมโอเคหมุนได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับนี่ แล้วก็ตาม step RG นะครับงอตรงนี้ได้งอได้3ส่วนอะตรงเนี้ย ค่อนข้างเทพเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Rx-78 ตัวนี้นะครับ ก็ชิ้นส่วนอะไรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเท่าที่รีวิวไปจะมีประมาณเท่านี้เลยเดี๋ยวไปดูการให้คะแนนกันดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดเกรดเจ้ากันดั้มตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับ ตัว RG 2.0 นะครับซึ่งเป็นกันดั้มโคตรเทพ ของปีนี้ที่ผมรีวิวแล้วก็ได้มั้ง โอเคแต่การให้คะแนนนะครับจะไม่เหมือนเดิมนะครับคือผมจะตัดเรื่องสีออกนะครับเนื่องจาก จะพูดว่าไงไอ้บริษัทกันดั้มเนี่ยไอ้บันไดเนี่ยมันจงใจให้เราทำสีอยู่แล้วล่ะสีพลาสติกมันก็เลยให้มาพอๆกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนนะครับซึ่งแบ่งเป็น4หมวดนะครับเรื่องความสวยหรือดีไซน์นะครับของหุ่น คะแนนความแข็งแรงนะครับคะแนนจุดขยับแล้วก็คะแนนการประกอบเนี่ยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอา4ตัวนี้นะครับมารวมแล้วก็เฉลี่ยนะครับโอเคเรื่องความสวยนะครับ Rx-78 2.0 เนี่ยผมให้5เลยนะครับ5เต็ม5นะครับคือโคตรเทพอยู่แล้วนะครับมันด้วยความที่ดีไซน์มันจะพูดว่าไงมีความคลาสสิกนะครับปนกับ ลูกเล่นเขาเรียกอะไรนะลายเส้นที่เขาเพิ่มมาให้นะครับสำหรับตัว RG ตัวนี้แล้วก็สีของ สีขาวสีเทาที่มันค้าๆกันนะครับมันเลยทำให้ปู่ตัวนี้สวยมากนะครับสำหรับผมเนี่ยมันสวยพอๆกับ MG เลยนะ สวยกว่า <laughs> MG เลยแหละโอเคสำหรับความสวยนะครับผมให้5คะแนนเต็มนะครับโอเคส่วนต่อไปนะครับความแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับไม่มีเปี้ยนะครับอย่างที่ผมบอกตัวนี้แข็งแรงมากนะครับแล้วก็คอไฟเตอร์เนี่ย ถ้าไม่ได้ไปเล่นรุนแรงมากไม่หลุดแน่นอนนะครับสำหรับคะแนนความแข็งแรงเนี่ย <coughs> ผมให้ 4.5 นะครับเพราะว่ามันยังมีบางชิ้นที่มันสามารถหลุดได้แต่ไม่ได้กระเด็นเหมือนตัวเวอร์แรกนะครับถ้าเวอร์แรกใครเล่นเนี่ยจะรู้นะครับกันดั้มระเบิดตัวนั้นโอเคส่วนต่อไปนะครับเรื่องจุดขยับนะครับจุดขยับตัวนี้ค่อนข้างทำได้ดีแบบดีเลยนะครับ ตัวที่ผมเคยเจอมาจุดขยับดีๆเนี่ยก็จะมี Exia นะครับสำหรับ RG นะ จะมีพวก Exia Quanta อะไรแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยทำได้พอๆกันเลยนะครับเทพพอๆกันเลยเพราะฉะนั้นคะแนนของจุดขยับเอาไป5คะแนนครับ ส่วนต่อไปนะครับการประกอบของกันพานะครับอันนี้ <coughs> ลองถามเจ้าตัวที่ประกอบดูแล้วนะครับตัวนี้ประกอบไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เริ่มต่อ RG แล้วตัวนี้ต่อไม่ยากเลยนะครับ ใครที่ต่อกันดั้มได้สักเดือน2เดือนเนี่ยต่อตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็การเก็บงานเนี่ยไม่ได้ยากเย็นนะครับ RG พลาสติกไม่หนานะครับโอเคสำหรับคะแนนการประกอบก็เอาไป5คะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคะแนนเฉลี่ยกันเลย โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคะแนนเฉลี่ยที่ออกมานะครับ ผมจะเอาไอ้คะแนนที่ให้มาทั้งหมดไปหาร4นะครับคะแนนเฉลี่ยออกมา 15.75 นะครับก็ถือเป็นเกณฑ์ที่สูงนะครับขาดอีก 0.5 นะครับจะได้คะแนนเต็มอยู่แล้วเชียวนะครับสำหรับเจ้าตัว RG God ของเราเลยครับผมเรียก God แม่งเลยคือแม่งเทพมากนะครับสำหรับกันดั้มตัวนี้นะครับใครที่คิดจะซื้อนะครับแนะนำเลยนะครับซื้อตัวนี้ดีครับสำหรับคนที่อยากเก็บปู่นะครับ มันดันไม่ออกตอนที่ผมจะเก็บปู่แรกๆไงตัวนี้มันดันมีแต่ Origin ที่ผมมองว่าดีสุดอ่ะ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็หาซื้อได้ในแอปส้มอะไรอย่างนี้ทั่วๆไปนะครับ ราคาโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 1,200 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับแต่ผมขอพูดต่อนะครับสำหรับคนที่ยังฟังอยู่ก็ขอบคุณด้วยนะครับ เรื่องแนวทางการทำคลิปนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงกันดั้มบ่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมวางคอมมันก็เลยทำให้ พวกเรื่องกันดั้มเนี่ย มันต้องตีกับคอม <laughs> แล้วผมใช้คอมบ่อยประมาณนี้อีกอย่างอุปกรณ์กันดั้มผมเนี่ยตอนนี้ก็โดนโดตัวตัดเส้นกับตัว panel line ไปนะครับก็เลยไม่ได้ต่อเลยโอเคคลิปอาจจะมีลงกันดั้มแต่ว่าไม่ได้บ่อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ อาจจะไม่ได้โอเคในแนวทางนี้ผมแนะนำให้ unsubscribe ผมไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะลงเกมซะส่วนใหญ่ โอเคสำหรับคลิปนี้อันนี้จบจริงๆแล้ว แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมที่ติดตามเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะคริสต์มาสมันคริสต์มาสแล้วล่ะ โอเคสำหรับวันนี้ไปละ เจอกัน